สวัสดีครับ เจอกับช่องหม่างรักหมู่ มื้อนี้สิมาตอบคอมเมนต์ของท่านผู้ชม ที่ผมถ่ายทำคลิปอยู่แถวหน้าด่านเวียงจันทน์ที่เป็นทางลัดไปสนามกีฬาแห่งชาติของ สปป.ลาวนั่น มันสิมีการก่อสร้างหม่องหนึ่งอยู่ขวามือน่ะ ผมก็บ่ฮู้หรอกว่าการก่อสร้างอิหยัง แต่ว่ามีฝั่ง สปป.ลาวเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลายคนครับ ให้ข้อมูลว่าสถานที่ก่อสร้างที่เห็นอยู่ตรงแยกสิเข้า 13 ใต้นั่นคือ สำนักงานและศูนย์ปฏิบัติฝึกอบรม ฝ่ายปฏิบัติการเดินรถโครงการรถไฟลาวจีนเด้อ ว่าซั่นว่า บางคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเพิ่นสร้างมหาวิทยาลัยการรถไฟลาวจีน โอ้ อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นโครงการใหญ่เลยครับ อลังการงานสร้างเลย เพราะว่าผมเบิ่งด้วยสายตานั่น ใหญ่อีหลีครับ ซึ่งโครงการนี้ก็อยู่ตรงข้ามสนามกีฬาแห่งชาติของ สปป.ลาว เส้นลัดไปสาย 13 ใต้นะครับ ส่วนมากเพิ่นที่คอมเมนต์เข้ามาว่าเป็นการก่อสร้างมหาวิทยาลัยการรถไฟลาวจีน ที่เป็นการฝึกอบรมและเรียนรู้เกี่ยวกับนี่แหละ เกี่ยวกับรถไฟเนี่ย เพิ่นสิสร้างบุคลากร สร้างแรงงานขึ้นมาอีกแล้วครับเนี่ย เห็นบ่นี่ ขวามือนี่ เป็นโรงเรียนบักใหญ่เลย เป็นมหาวิทยาลัยบักใหญ่เลย อลังการงานสร้างอีหลีครับ จะสังเกตได้ว่าการก่อสร้างใหญ่โตหลายๆ นี่สิกระจุกอยู่แต่กับเวียงจันทน์ แล้วก็หัวเมืองต่างๆ เด้อครับ แต่ว่าเพิ่นก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับแรงงาน ขาดแคลนแรงงานคือกันเด้ บ่มีแรงงานฝั่งลาวปานใดอะนะ สงสัยแรงงานสิมาทำงานอยู่ในไทยหลายซะเป็นส่วนใหญ่ ก็สิมีส่วนมากสิมีโรงงานแรงงานจีน ส่วนหลายสิเป็นการก่อสร้างอยู่นี่ ช่างก็มาจากจีนซะส่วนหลาย กรรมกรก็มาจากจีนแหน่ มาจากลาวแหน่เนี่ย เท่าที่เห็นนะครับ ปัญหานี่อาจจะเกิดจากค่าแรงขั้นต่ำก็ได้ครับ เพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำเพิ่นก็บ่หลายเนาะ ประมาณ 100 กว่าบาท 200 ล่ะ ส่วนหลาย 200 กว่าบาทผมว่า คนก็เลยหลั่งมาเฮ็ดงานอยู่ในไทยซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าหลังจากโควิดเข้ามานี่ แรงงานลาวเพิ่นกลับประเทศเพิ่นส่วนหลาย บ่แน่เด้อครับ หลังจากเพิ่นเปิดประเทศหรือว่าโควิดซานี่ก็ แรงงานส่วนหนึ่งอาจจะอยู่ในฝั่งลาวอยู่คือเก่าเด้ บ่กลับไปฝั่งไทยก็ได้ แต่ว่าปัญหาหนึ่งก็คือ ค่าครองชีพสูง แต่ว่าค่าแรงต่ำ ส่วนหนึ่งอาจจะกลับไปทำงานอยู่ฝั่งไทยคือเก่าก็ได้ เพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำสูง ค่าครองชีพส่ำเก่า อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวครับ โดยหม่างรักหมู่